ำหรับกิจกรรม เดินวิ่งพรมน้ำมนต์ชมวิหารเทพไร่ใต้โครงการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและบริการถ้าพร้อมแล้ว 5 4 3 2 1
สักหน่อยสักหน่อยผู้ใหญ่ ต่อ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  สู้สู้สู้ครับ สู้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  โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่องเอาเรื่องไป
ฟาดกันสักหนึ่งรางวัล
สักงวดหนึ่ง
ใช่ นะคะ ประหลัดนะคะประหลัดพรชัย
ท่านประหลัดพรชัยครับ
มนชัยท่านประหลัดมนชัยนะคะ
คุณ
ผู้ใหญ่นง
จะมีนัก